ระหว่างพักเบรก
ครับ
เราได้เปิด เอ็ม วี เพลงสาวอีสานรอรักคุณถนอม
ฮะ
แล้วก็ไปเช็คดูแล้วเนี่ยที่ตอบ
ทายกันมาหลายชื่อแล้ว
ก็มีตั้งแต่
ใกล้เคียงยัง
มีถูกบ้างผิดบ้างอยู่มีตั้งแต่สิริวัลปราศจากศัตรู
ครับ ครับ
มัลลิกาบุญมีตระกูล
ฮะ
คุณหญิงกัลยาโสพลพานิช
ครับ
แล้วก็รังสีมารรัศมี
อ่า
แต่ว่าที่แน่ๆก็ไม่ใช่สสปากใต้ร้องไงผมดูแล้วนะ
ครับ
เออเพราะว่ามันเป็นเพลงอีสานรอรัก ใช่ไหม
ไม่มีใครตอบอาจารย์ปุ๊เลยนะ
รัชดาพรแก้วสนิทอ่ะ
ฮะ
จงปราณีซิเดอไอเดอ
<laughs>
จงปราณี หัวใจจักหน่อยฮักน้องบ่อยๆน้องก็พลอยดีใจ
ฮะ แจกเสื้อกี่ตัววันนี้
เพลงเจก ก็รอบเช้าก็สิบรอบค่ำก็สิบ
สิบ
สิบตลอดเลยแจกเสื้อตัวนี้แหละสวยมันดู
ฮะ
ดูมันดีมากเลยนะ ถ้าคุณถนอมต้องผมเลยเนี่ย
<laughs>
ผมจะเดียวคุณถนอมสักนิดหนึ่งมั้งผมดูท่าทางเนี่ย
เออเอาพี่ดีกว่านะ
เห็นไหม ได้เปรียบหน่อยถ้าเป็นวัวก็ผมได้ยอดนะ
อ่ะ
เออได้ยอดกว่าหน่อยนึงอ่า
เออ แจกยี่สิบตัวรอบกลางวันกับรอบค่ำ
เจ็บไหน ครับถ่ายมาแล้วกัน เอส เอส มาที่สองหนึ่งสองสาม
ว่าใครร้อง
สี่หกสี่สองหนึ่งสองสามว่าใครร้อง
ฮะ ครับ
ไม่ยากเลยนะครับ
เมื่อกี้ผมพูดถึงกรณีที่ตำรวจไปจับกุมนายกฤษ บุตรดาจีนที่เพชรบูรณ์
กฤษบุตรจีนครับ
แล้วบอกว่าทหารเป็นคนจับ
ฮะ
นะครับหลายคนถามว่าทำไมตำรวจไม่จับ พูดให้ความเป็นธรรมตรงนี้ก็คือว่าทหารจับได้เลยนะ
ตอนมันอยู่ในกฎอัยการศึกใช่ไหม
ใช้กฎอัยการศึกจับได้เลยไม่ต้องขออนุมัติหมายจับ
ครับ
นะเข้าไปจับได้เลยจับเสร็จปั๊บเอามาให้ตำรวจ
อืม
สอบสวน
ครับ
อ่ะนี่ปรบมือให้ทั้งทหารและตำรวจเข้าใจว่าคงทำงานร่วมกันอ่ะแต่หลายคนบอกเฮ้ยตำรวจไม่จับเออเข้าใจว่าต้องเข้าใจแล้วเขาใช้กฎอัยการศึกจับ
ครับ อืมมันง่ายมันสะดวกมันเร็ว
นะฮะ
นะฮะ เอา
เอ่อกลับมานี่ผมอยากให้ คุณผู้ชมดูภาพนี้หน่อยคงถามพี่เทพไทยว่าเคยไปถนนเส้นนี้ไหม
ที่ไหนครับ
ถนนที่อำเภอนาบอนจังหวัดนครศรีธรรมราช
นาบอนเขตเลือกตั้งเก่าผมเนี่ย
เคยไปไหมเนี่ยเคยไปป่ะ
บ้านไหนตรงไหนมันหลาย <laughs> มีแต่ต้นกล้วยอยู่ข้างทางก็จำไม่ค่อยได้หรอก
ฮะ ถนนนาบอนแก้วแสนอยู่
อ๋อนาบอนแก้วแสน
อ่า
ทางออกสี่แยกแก้วแสนทางออกโรงเรียนนาบอน
อันนี้ภาพจากหนังสือพิมพ์เดลินิวนะ
ฮะ
อ่าเคยเห็นไหมเคยไปนะ
เคยไปผ่านบ่อย
เคยผ่านนะ
ข้าวนาบอนนี่งานศพนาบอนเสาร์อาทิตย์นี้ก็ต้องไปอีกงานศพกำนันสุนทรเนี่ย
แล้ว แล้วแปลกใจไหมทำไมมีต้นกล้วย
เขาก็อาจจะปลูกแบบนโยบายของ
รู้
ผู้ว่าผู้สมัครผู้ว่า กทมเปล่า
เหรอฮะ
เออปลูก ของกินได้อ่ะ
ปลูกของกินได้
อ่าอยู่ข้างทางอ่ะ
คนที่ปลูกนี่ชื่อลุงจำรัด แซ่อือหรือแซ่อือนี่นี่นี่คุณลุงเนี้ยอายุหกสิบสามแล้วนะปัจจุบันเนี่ยนะ
อ๋อ เท่าไหร่นะ
หกสิบสาม
อ๋อนี่ผมจะเคยเจอนี่คือคุณคุณเจอเจอนี่คนนี้
ลุงแกบอกว่าแกไปเคยไปเที่ยวประเทศจีนมา
อ๋อ
แล้วไปเห็นที่เมืองจีนว่าสองข้างทางเขาไม่ว่างเขาไม่มีที่ว่างเขาปลูก
ครับ
เพราะคนจีนนี่ก็ที่นารวมนะ
คนมันเยอะ
ที่ดินรวมเนี่ยนะ
อ่าที่ดินมันน้อย
ที่มันน้อย
<coughs>
นะครับ
ทุกตารางนิ้วก็มีประโยชน์
เขาปลูกก็ปลูกพืช พอกลับมาประเทศไทยแกก็มาเห็นข่าว ก็สังเกตดูนะเวลาเกิดอุบัติเหตุรถชนต้นไม้ตายบ่อยนะ
ครับ
แล้วที่ว่างเยอะแยะต้นไม้มีต้นเดียวมันไปชนต้นไม้แล้วตายใช่ไหมทำไมไม่ไปที่ว่างๆลงข้างทางไม่มีต้นไม้
อ่าอ่า
แต่ส่วนใหญ่มักจะไปชนต้นไม้แล้วเสียชีวิตสังเกตดูนะที่ลงพาดหัวข่าวหนังสือพิมพ์เนี่ย
ครับ ไม่ต้นไม้ก็เสาไฟฟ้า
อ่าไปหา
<coughs> ไอ้ที่ว่างๆเนี่ยไม่ลงหรอก
ไปหาที่หยุด
อ่าที่อยู่หาที่เบรก
หรือว่าไอ้ที่ลงข้างทางแล้วไม่ไปชนต้นไม้หรือเสาไฟฟ้าไม่เจ็บก็เลยไม่เป็นข่าว
อ่า
ไอ้ที่พอเจ็บตายเป็นข่าวเพราะชนต้นไม้หรือเสาไฟฟ้า
ครับถ้าผมเด็กๆเขาเรียกว่าบ้านผมเขาเรียกว่าผีชักนำ
ผีชักน้ำ
<laughs> เหมือนเวลาตอนไปหาปลากัดแล้วหลงในป่าจากอ่ะ
<laughs> ฮะ
แล้วก็ผีชักนำผีชักนำ
เลยออกไปถูก
เออ ออกไปถูก
ออกไปถูก
อันนี้ก็เหมือนกันอ่ะผีอาจจะชักไปชนกับต้นไม้หรือว่าชนกับต้นเสาไฟ
ครับ
เสาไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
ลุงแกก็เลยบอกเห็นที่ว่างๆ
ครับ
อยากใช้ประโยชน์แบบเมืองจีนน่ะแล้วก็ไม่ได้ที่ของแกที่ข้างทางอะนะ
อืม ครับ
แกก็เลยเอาต้นกล้วยมาปลูกไว้ที่สำคัญก็คือป้องกันอุบัติเหตุ
อืม
เวลารถชนถ้าชนต้นไม้เนี่ยนะตายเลยนะแต่ถ้าชนต้นกล้วยหนักเป็นเบา
ครับ
รอดมาหลายรายแล้วคุณลุงบอกอ่ะ
เอาเอาต้นกล้วยมันมันนี่เนี่ยมันยวกนี่มันอ่อนนี่
อ่า อ่าออน
ไม่เห็นนะเวลาตอนที่เราเด็กๆซ้อมมวยเราก็ใช้ไม่มีกระสอบทรายซ้อมเราก็เตะต้นกล้วยนี่แหละ
เต้นกล้วยต้นกล้วยฮะ
เออเตะต้นกล้วยเป็นนักมวยหัดมวยเนี่ย
ครับ
เออก็ดีนะผมว่านะเกาะกลางถนนเนี่ยถ้าผมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะคุณถนอม
ครับ
ผมจะออกนโยบายเลยปลูกมะม่วงปลูกมังคุดปลูกอะไรปัก <laughs> ผลไม้ไปเลย
กินได้เลย
เกาะกลางเนี่ย
เออ
แล้วอยู่หน้าบ้านใครก็คนนั้นรับผิดชอบ
นี่ลุงบอกว่าวันวันหนึ่งสามสี่ต้นแกปลูกทุกวันอ่ะ
เออ
อืมแล้วใครแล้วใครจะตัดไปกินก็ไม่เป็นไร
ก็ดีนะ เออ
ก็อย่าไปตัดทิ้งก็แล้วกัน
รณรงค์
ฮะ
เออแล้วก็ปลูกแล้วก็เออใครมีผลไม้ก็ปลูกแล้วก็ดูแลรดน้ำ
ครับ
เออแล้วไม่ต้องเขียนว่าเกาะกลางนี่บำรุงรักษาโดยบริษัทนั้นบริษัทนี้ไม่ต้องเอาชาวบ้านเนี่ยอยู่หน้าบ้านก็
ไม่ต้อง
ดูแลไป
ดูแล
พอมีลูกใครจะกินก็ได้ห้ามใส่โจนะ
อ่า
รู้จักโจไหม <laughs> ใส่โจ กินแล้วพุงพองอ่ะสมัยก่อนเวลาเขาหลอกเด็กไง
ป้องกัน
เวลามีฝรั่งหรือมีชมพู่ใช่ไหมมีลูกชมพู่มีอะไรเนี่ยหรือทุเรียนน้ำคุณเนี่ยถ้าคุณจะหวงเอาไว้
ฮะ ฮะกลัวเด็กมากิน
แล้วก็เด็กจะกินคุณก็เอากะลามาเอาปูนทาให้มันแดงๆ
ฮะ
แล้วก็ไปแขวนห้อยไว้
ครับ
แล้วบอกใส่โจ
อ่า
เออถ้าใครกินเนี่ยจะพุงพองมั่งจะเออจะท้องเสียจะอะไรก็ว่าไปนะ
เป็นกุศโลบาย
กุศโลบาย
ไม่ให้เด็กหรือใครมาแอบลักขโมยไป
อ่า
นะแต่ปัจจุบันนี่เรียบร้อยแล้วฮะ
ใช่กินหมดอ่ะ
มัน มันเคลี้ยงโจทิ้งไปก่อนเลย
เห็นปั๊บมันดึงโจเฟี้ยงซะก่อนเลย
มันทิ้งก่อนเลย
<laughs> มันก็เอาผลไม้ซะก่อนเลยดีคุณถนอมบอกนโยบายนี้ก็ดีก็ทำกันไป
ฮะ ก็ก็ขอบคุณคุณลุงนะ
ฮะ
นี่เดนิวเขาก็มานำเสนอว่าเป็นเรื่องที่ดีเป็นความคิดที่ดี
ครับ
นะครับนะโดยเฉพาะในพื้นที่ในชนบทนะปลูกได้ตลอดเส้นทางแหละ
ฮะ ครับ
นะครับ
ปลูกกล้วยยังปลูกง่ายคุณถนอม
ไปเองไงนะ
ปักเอาปลายขึ้นก็ยังงอก <laughs> ไม่ได้ปลูกยากเลยกล้วยเนี่ย
อ๋อคุณเทพไทย
ปักเอาปลายลงเนี่ยนะมันยัง <laughs> แตก
เป็นนิทานลิงกระเต่านะแต่ว่า
หน่อได้นะ อ่ะ ทำไมคุณนิทานเยอะจังอ่ะ
คืองี้
ฮะ
ผมนี่เพิ่งรู้เมื่อวานเนี่ย
เอาล่ะ
เออไปดูเรื่องผักพื้นบ้านอาหารพื้นเมืองก็ไปดูว่ากล้วยไง
ครับ
ปรากฏว่ากล้วยนี่เป็นพืชชนิดแรกนะ
ฮะ
ที่มนุษย์รู้จักมาปลูกกินเอง
ขนาดนั้นเหรอ
คือสมัยก่อนโบราณเนี่ยคนก็หากินกับธรรมชาติไง
ครับ
มีอยู่ในธรรมชาติคือยังไม่รู้จักการเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์ไง
ฮะ
แล้วก็แล้วว่าเมื่อ แปดพัน ปีที่แล้วกล้วยนี่เป็นพืชชนิดแรกที่มนุษย์รู้จักปลูก
อ๋อเหรอ
และได้ลูกมากิน
อ๋อปลูกง่าย
อ่าเป็นพืชชนิดแรกเลยนะเมื่อ
ครับ
แปดพัน ปีที่แล้ว
กล้วยพอตัดปั๊บนี่หน่อมันก็ขึ้นอีกแตกอีกกออีก
ก็ขึ้นอีกขึ้นอีก ใช่
เออง่ายนิดเดียวไม่ยากเลย
อ่า ครับ
แล้วกล้วยเนี่ยเป็นพืชสิริเขาเรียกเป็นพืชมงคลนะ
ฮะ
ฮะ
เพราะ
คุณเวลาไหว้ไหมเวลาไหว้เจ้าก็ไหว้กล้วย
ต้องมีกล้วย
ต้องกล้วยกล้วยไงอะไรมันจะได้กล้วยกล้วย
อ่า ครับ
ก็เหมือนกับราคายางที่ลุงป้อมผมว่ากล้วยกล้วย <laughs> โลแปดสิบบาทไปในหนึ่งเดือนกล้วยกล้วยลุงป้อมว่าพลเอกประวิตรว่า
ตอนนี้กล้วย
จนถึงนี่ข้ามมายี่สิบกว่าวันแล้วลุงป้อม
กล้วยแก่มันยากกินยาก
เออขยับช้าเหลือเกินเนี่ยนี่สามสี่สิบบาทเองตอนเนี้ยแต่ว่าดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้ว
ครับ โพสต์ทูเดย์ โพสต์ทูเดย์นี่เขียนถึงเรื่องของเลิกเอาเปรียบคนไทย
ครับ
น้ำมันขึ้นเนี่ยหลังจากที่น้ำมันลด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 
น้ำมันน้ำมันดิบอ่ะ
น้ำมันดิบเนี่ย ลดแล้วก็เมื่อวันที่สามที่ผ่านมา
ครับ
ปตท.บริษัทน้ำมันนี่ประกาศขึ้นราคาน้ำมันนะ
นะ
ทุกชนิด
ครับ
นะทุกชนิดเพราะเห็นว่าราคาน้ำมันในตลาดโลกมันขยับขึ้น นะครับ
พอขยับปั๊บมันขึ้นเลยเหรอ่ะ
ทันทีครับ
และไทยที่มันลงรูดมาราดไหมมันลงรูดมาราดเหมือนกันน้ำมันดิบ
ต้องต้องอย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์ค่อยลง
เออทำไมเวลาลงนั้นต้องทำมีพิธีกรรมอะไรมากมายยังไงคุณถนอม
วันที่มันขึ้นไปสามเหรียญสี่เหรียญเนี่ยปตท.ประกาศขึ้นราคาทันที
ครับ
ขึ้นตั้งแต่เมื่อวานนี้นะมาวันนี้ก็ขึ้น
ฮะ
แต่วันนี้ราคาลงน้ำมันสามเหรียญสี่เหรียญสามสี่เหรียญหกสิบตังค์
ลงอีกไหม
ไม่ใช่สี่เหรียญหกสิบตังค์สี่เหรียญหกสิบเซน
ครับ ลงได้ยังอ่ะ
ยังครับต้องนับจากนี้ไปหนึ่งอาทิตย์นะครับลองคุณผู้ชมลองดูนะวันนี้ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกลด
<laughs>
ไปสี่เหรียญตีซะว่ากลมๆนะ
ครับ ฮะ
ตัวเลขสี่เหรียญดูซิปตท.จะประกาศลดราคาน้ำมันลงเมื่อใด หรือไม่ลงเลย
เออ
หรือจะอยู่ตรงนี้ต่อ
หรือทำแกล้งเซ่อไป
และถ้าสมมุติเกิดพรุ่งนี้ขึ้นนะ
ฮะ
มันจะขึ้นต่ออีกนะ
อ๋อ
เออ
ผู้บริโภคเสียเปรียบนะดิ
ครับ
นี่ผู้ จัดการใหญ่ปตท เรียนวบรุ่นเดียวผมดรไพรินทร์
และ ไม่ไม่ขอน้ำมันฟรีบ้างอ่ะ
ไม่ให้ผมมาดิ ผมก็หาผมวิพากษ์วิจารณ์อยู่ทุกวันเนี่ยก็ไม่ให้ไอเราพูดในฐานะตัวแทนประชาชนนะพี่ดรไพรินทร์อย่าไปคิดอะไรกันมากนะ
ฮะ ครับ นี่แหละที่โพสต์ทูเดย์มองว่าเป็นการเอาเปรียบประชาชนซึ่งเป็นการเอาเปรียบที่ประชาชนไม่มีทางโต้แย้งต่อสู้เลยนะ
ครับ
เขาอ้างพอน้ำมันขึ้นปั๊บเขาขึ้นทันทีก็อ้างว่าสต็อกมันขึ้น
อืม
พอพอน้ำมันลงเขาก็อ้างว่าน้ำมันที่ซื้อไว้ก่อนนะแพงยังลงไม่ได้
ยังอยู่ในยังอยู่ในสต็อกเต็มอยู่
<laughs> เต็มอยู่แล้วมันจะขึ้นตอนไหนแต่ลงตอนไหนตอนขึ้นขึ้นทันที
แล้วแต่มันจะอ้างนะคุณถนอมมันจะอ้างไงเรื่องของมันทั้งนั้นนะพวกนี้
โพสต์ทูเดย์บอกว่าเพื่อแก้ปัญหาประชาชนที่ใช้น้ำมันในประเทศถูกเอารัดเอาเปรียบจากบริษัทน้ำมันในประเทศ
ครับ
รัฐบาลและกระทรวงพลังงานในฐานะที่กำกับดูแลโครงสร้างราคาน้ำมันในประเทศอีกทั้งเป็นผู้ถือหุ้นในบริษัทน้ำมันรายใหญ่ของประเทศอย่างน้อยสองแห่ง ต้องกำหนดหลักเกณฑ์และเงื่อนไขในการปรับเพิ่มขึ้นหรือลดราคาน้ำมันขายปลีกให้ชัดเจนเพราะไม่เช่นนั้นทั้งรัฐบาลและบริษัทน้ำมันจะถูกสังคมตั้งข้อครหาไปต่างๆนานากับความคลุมเครือตรงนี้
ครับ
แน่นอนเลย
เออเอานะผมผมนี่ ลำบากใจมากนะคุณถนอมตั้งแต่พอมันขึ้นนิดหน่อยมันอั้นไม่ได้หรือไงวะน้ำมันขึ้นไม่กี่เหรียญเองมันอั้นหน่อยอย่าเพิ่งขึ้นเรารอสักสองสามวันเผื่อน้ำมันมันลง
ครับ
แล้วเราก็ไม่ต้องขึ้นอีก
อ่า
ไม่ต้องให้ไปปรับไม่ได้เด็กต้องไปไปปีนเสาไอ้ที่ปั๊มอ่ะเพื่อไปปรับตัวเลขไง
ครับ ปรับตัวเลข
เออเดี๋ยวตกมาคอหักตายหรอกไม่คุ้ม
ครับ
นี่เห็นไหมมันลงแล้วใช่ไหมวันนี้ น้ำมันดิบอะ
น้ำมันดิบลง
เออนั่นแหละ
แต่ในประเทศยังไม่ลง
เออ ถ้าไม่รีบร้อนก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรนี่
เพราะพอพอพรุ่งนี้เขาขยับขึ้นมาอีกหน่อยก็ถือโอกาสไม่ลงเลย
อ๋อตายตายตายแบบนี้เราเสียเปรียบประชาชนเราเสียเปรียบเว้ย
ครับ
ครับ
บทนำของมติชนนี่ให้ดูการ์ตูนก่อนแล้วกัน การ์ตูนของหนังสือพิมพ์เดลินิวคุณป้อมเดลินิว
ป้อมเดลินิว
อ่าป้อมเดลินิวมติชนเขียนบทนำเรื่องคุณหมอขัดแย้ง
วันนี้เรื่องหมอ หมอขัดแย้งกันเหรอ
หมอขัดแย้งกันหนักเลยตอนนี้ในกระทรวงสาธารณสุขนะฮะ
ฮะ
นี่การ์ตูนเขาเขียนเลยนะครับบอกนี่นี่นี่คนป่วยนี่โดนแทงโดนฟันนะ
ครับ
โดนทั้งแฉลงโดนทั้งขวานโดนทั้งอีดาบนะฮะ
สาหัสมาละ
สาหัสมาเลยนั่งรออยู่หน้าหน้าห้องหมอเนี่ยนะ
ครับ
บอกว่ารอแป๊บหมอกำลังตกลงเรื่องบัตรทองสามสิบบาท ตีกันชุลมุนนะ
สปสชกับกระทรวงสาธารณสุข
กับกระทรวงสาธารณสุข
เออทำไมพวกหมอก็มีปัญหาเยอะเลยเนี่ยวันก่อนผมเจอพรรคพวกอยู่สสส
ครับ
สสสก็มีปัญหากับเรื่องหมอเองเหมือนกัน
สำนักปลัดท่านปลัดคุณหมอนรงค์
อืม
กับกลุ่มเครือข่ายแพทย์ชนบท
ครับ
นี่แพทย์เครือข่ายชนบทนี่เสนอปลดปลัดเลยนะ
เอาล่ะ
บอกว่าเพื่อเป็นการคืนความสุขให้กับคนกระทรวงสาธารณสุขช่วยปลดปลัดให้หน่อยมายื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์
อ๋อ
นะครับและสปสชซึ่งดูแลเรื่องบัตรทองสามสิบบาท
ครับ
นะครับปรากฏว่าสำนักปลัดก็ไปออกหนังสือ
อืม
ที่จะไปทำบัตรทองที่โรงพยาบาลอะไรเงี้ยนะเขาบอกต่อไปนี้ไปทำที่เขตอะไรเงี้ย
ครับ
นะครับแล้วก็มีข้อขัดแย้งกันเรื่องของค่าหัว
อืม
ที่จะต้องเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลตามบัตรทอง
ฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เราคนนอกเนี่ยเราก็ไม่ได้ตามสักเท่าไหร่ก็ต้องยอมรับแต่ว่ามัน มันขัดแย้งกันหนักจนกระทั่ง มันจะไม่ผลไม่มีผลกระทบต่อผู้ป่วยหรือผู้ใช้บริการเหรอ
ก็ เออ จะขัดแย้งยังไงก็ตามคุณถนอม
ครับ
ผมไม่ว่าหรอกแต่ว่าขอขอให้อย่าให้ประชาชนเนี่ยหรือผู้บริโภคเราเสียประโยชน์
ฮะ
อย่าให้ประชาชนเดือดร้อน คุณจะทะเลาะคุณจะตีคุณจะขัดแย้งคุณจะถกเถียงนะเออให้มันตกผลึกยังไงก็เรื่องของคุณแต่ว่าคุณอย่าปล่อยให้เนี่ยเหมือนในการ์ตูนเนี่ยไอ้คนไข้เขารอเขาเสียโอกาส
ครับ ครับ คือที่ผ่านมาเนี่ย สังคมมักจะมองว่าถ้ามีปัญหาขัดแย้งเกิดขึ้นในกระทรวงสาธารณสุขเพราะนักการเมืองที่เป็นเจ้ากระทรวงที่เข้าไปถูกไหม
ครับ
มองไปที่ว่านักการเมืองนี่เป็นตัวเลวร้ายนะพอเข้าไปอยู่ตรงไหนก็ทำให้เกิดปัญหาขึ้นที่นั่นไม่ว่าจะเป็นการทุจริตคอร์รัปชันหรือสร้างความขัดแย้ง
ฮะ ฮะ
แต่เอาไปเอามาตอนนี้เนี่ยถามว่ามีนักการเมืองอยู่ในกระทรวงสาธารณสุขไหม ตั้งแต่รัฐมนตรีว่าการถึงรัฐมนตรีช่วย
ครับ
ข้าราชการประจำหมดเลย
ไม่ หมดเลยแหละ
รัฐมนตรี
ก็รัฐมนตรีว่าการก็นายแพทย์รัชตะเนี่ย
มาจากมหาวิทยาลัยมหิดล
อธิการอธิการมาอะไรไม่โดน
นะ
<coughs> คือตอนนี้กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยหมอเพียวๆก็แล้วกันนะ
อ่าหมอหมด
คนนอกไม่ปนเลยอ่ะ
ตั้งแต่คณะทำงานของทั้งทั้งท่านปลัดทั้งคณะทำงานของรัฐมนตรีหมอทั้งนั้นน่ะ
หมอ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  นี่แหละหมอเจอหมอก็หัวหมอเลยแหละเออไม่ต้องกลัวเลย
เออไม่ลงกันเลยนะเนี่ยนะครับ
ไม่ลงแม่ถ้วยต่อแม่ถ้วยครอบกันไม่ลงบ้านผมก็ว่านะ แม่ถ้วยต่อแม่ถ้วยคือมันเท่ากันไง
มันต้องเล็กเล็กอันหนึ่งอ่า
มันเล็กกับใหญ่เออถึงจะครอบกันลงได้
ครับ
เออถ้าแม่ถ้วยแม่ถ้วยคือแม่ถ้วยคือแม่ถ้วยถ้วยใหญ่
เท่ากันเนี่ย
เท่ากันต่อเท่ากันมันครอบกันไม่ลงมันก็อยู่กันไม่ได้อะมันลำบากอะคุณถนอม
ข้างบนเล็กมันก็ครอบข้างล่างใหญ่ได้ไอ้ข้างข้างล่างใหญ่ข้างบนเล็กก็ครอบได้ใช่ไหม
นะเออ ครอบกันได้ครับอืม
อืมนี่ก็เป็นเรื่องในกระทรวงสาธารณสุขนะครับอย่าให้วิพากษ์วิจารณ์ไปมากกว่านี้เลยนะครับคงฝากว่าควรจะต้องหาทางแก้ไขเรื่องนี้นะครับ
ครับ อืม
ของไทยรัฐนี่ครับปราบโกงต้องเร็ว
ปรับโกงต้องเร็ว
อันนี้พูดตามที่ป๋าพลเอกเปรมติณสูลานนท์
อืม
นะครับท่านออกมาปาฐกถาเมื่อวันก่อนที่วปอนะครับ
ครับ
ซึ่งก็ ไทยรัฐก็มองตัวเลขที่เราเคยพูดกันมาหลายครั้งนะครับว่าขณะนี้ตามตัวเลขของมหาวิทยาลัยหอการค้าพบว่าการทุจริตคอร์รัปชันนี้ดีขึ้น
ครับ
นะครับทั้งในด้านอัตราค่างาบเงินหลวงจากที่เคยงาบ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ลดเหลือ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ประหยัดภาษีประชาชนไปได้อย่างมหาศาลเลยทีเดียว
อืม
นะครับแต่ที่สุดแล้วก็ต้องบอกว่าก็เพราะไม่มีนักการเมืองอยู่ไง
ครับ
มันก็เลยหายไปส่วนเกินที่หายไป
อืม
ก็เหลือแต่ฝ่ายตอนนี้เหลือแต่ฝ่ายประจำนะ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ผมก็รับ <laughs> ตัดส่วนที่เป็นนักการเมืองออกไปเออก็เหลือแต่ข้าราชการประจำ
ออกไปแล้ว เออ
ก็น้อยหน่อย
ถ้ายังคงมีอยู่ก็ไม่มีนักการเมืองอะนะเออก็ชัดเจนว่า
ครับ
ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นส่วนข้าราชการประจำล้วนๆเลยนะ
อ่าล้วน
และข้าราชการประจำไม่ออกมาโต้แย้งมาเฮ้ยไม่มีไม่จริงไม่มีไม่จริงไม่มีปฏิเสธเลยเหรอ
ๆอืม ไม่
อันนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะ
น่าคิดน่าคิดน่าคิด
น่าคิดนะครับ
ครับ
แล้ว ไทยรัฐก็ยังมองว่าตอนนี้เนี่ยจะไปที่ผ่านมาจะไปโทษว่ากล่าวแต่นักการเมืองก็ไม่ได้นะตอนนี้ทั่วทุกหย่อมหญ้า
ฮะ
นักวิชาการ
ครับ
พันกี่ล้านนะที่ สถาบันพระพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
พันหกร้อยล้านอ่ะ
อ่า
ครับ
อันนั้นข้าราชการนะ
การทั้งนั้นแหละ
ร่วมกันใช่ไหม
เหมือนกันเลยคุณอย่าไปว่าเลยคุณถนอมนะนักการเมืองหรือว่าเอ่อข้าราชการไอ้เป็นคนเนี่ยมันถ้าสันดานจะโกงโกงทั้งนั้นแหละคุณไม่ต้องห่วงเลย
ฮะ พระสงฆ์นี่ไทยรัฐว่านะ
หมดแหละเออ
นักวิชาการพระสงฆ์ในวัดสระเกศใช่ไหม
ครับ
ที่เป็นเรื่องเป็นราวกันอยู่นะครับก็มีครบถ้วน
อืม
เพราะฉะนั้น ที่ไทยรัฐมองเรื่องการปราบโกงนี้ต้องเร็ว
ครับ
นะครับจะมีศาลที่จะปราบโกงอย่างที่ข้อเสนอของพลเอกเปรม
อืม
และรวมถึงนะเดลินิววันนี้ก็พูดไอ้แนวหน้าก็พูดนะ
ครับ
มีใครจะไปเสนอแก้ไขกฎหมาย ที่ให้มีศาลฎีกาแผนกคดียาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่จะลงโทษคนโกงคนทุจริต
ใช่
ก็บอกว่ามีความพยายามจะไปเสนอแก้ว่าศาลฎีกาแผนกคดียาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองซึ่งเป็นศาลเดียวเนี่ย
อืม
ไม่พอมันต้องมีศาลอุทธรณ์ขึ้นมาด้วย
ครับ
อ่า
ฮะก็
ก็เลยถูกมองว่านี่จะเป็นการมีความพยายามจะแก้เพื่อช่วยเหลือนักการเมืองโกงเขาว่างี้นะจริงๆก็ไม่ใช่เพราะแต่นักการเมืองในศาลนี้ข้าราชการก็ขึ้นศาลนี้เหมือนกันนะถ้าโกงร่วมกับนักการเมืองนะเออ
เอาครับ อืม อืม นี่เมื่อกี้คุณพูดเรื่องคุณหมอเรื่องอะไรเรื่องอะไรหมอสามสิบบาทเรื่องหมอเถียงกันใช่ไหม
หมอเถียงกัน
ระหว่างคุณพูดเนี่ยมีคนส่งไลน์มาให้ผมเลย
มา
มาเล่าให้ฟัง
มาเร็วเลยอ่ะ
มาเร็วเลย
ฮะ
ก็บอกก็ไปหาหมอก็บอกมีสาวคนหนึ่งไปหาหมอ
ครับ
แล้วว่าหมอคะบอกนะหมอคะยาที่หมอให้สามีไปน่ะเขียนว่าเช้าเม็ด กลางวันเม็ด
ฮะ
เย็นเม็ดน่ะ
ฮะฮะ
แล้วหมอก็ถามอ่ะทำไมเหรอคุณ สาวที่ไปหาหมอก็บอกว่าสามีหนูเนี่ยเขาสายตาไม่ดีเขาอ่านมอม้าเป็นยอยักษ์
ฮะ พี่อย่าพี่อย่าเล่าให้หลุดนะ
เออก็บอกอ่านมอม้าเป็นยอยักษ์นะคะ
ฮะ
หนูเลยเดินเต็มเต็มทั้งวันเลยค่ะ หมอบอกเอ้าถ้าอย่างนั้นนะจะเขียนตัวโตๆใหม่
ฮะ
ก็คือจะเขียนตัวมอม้าเนี่ย นะเช้าเม็ดเย็นเม็ดเนี่ย
ฮะ
เออให้มันชัดๆอย่าเขียนผิด
อย่าเขียนผิด จริงๆนะนี่มีคนมีคนเขา คือฟังดูเล่านี่เป็นเรื่องขำขันนะ
อ่ะ
แต่ในความเป็นจริงก็คือเวลาหมอเขียน ในใบสั่งยาให้กับเภสัชเป็นคนจ่ายเนี่ยนะ
อ่ะ
ผู้ป่วยเนี่ยอ่านไม่รู้เรื่อง
ครับ
อ่านไม่ออก
อ่านไม่ออก
ลายมือหมออ่านไม่ออกคนที่อ่านออกคือเภสัชเภสัชเห็นปั๊บเขารู้เลยนะ
อ่ะ เภสัช อ่า ครับ
แล้วเขาเขาก็มีการส่งเนี่ยไอ้ไอ้ใบสั่งยาที่หมอเขียนเนี่ยไอ้ไอ้ผอพึ่งมันยอยักษ์เนี่ยนะเออ
อืม อ่า อันนี้มันอ่านแกอ่านสายตาไม่ดีแกอ่านมอม้าเป็นยอยักษ์ไง
ฮะอ๋อนี่อันนี้
อ่าเช้าเม็ดเย็นเม็ดกลางวันเม็ดใช่ไหม
เออเออถ้าสายตาไม่ดีโทษหมอไม่ได้
คราวนี้หมอก็บอกเออถ้างั้นจะเปลี่ยนนะ
ฮะ
จะเขียนตัวโตให้
ฮะ
สาวบอกไม่ค่ะไม่หรอกค่ะหนูแค่อยากจะบอกหมอว่าเพิ่มก่อนนอนอีกสักเม็ดได้ไหม <laughs> เออ
นึกว่าจะโทษหมอ
มี จะมาโทษไม่โทษจะมาเพิ่มไง
เออ ขอสามเวลา
คือปกติไม่ได้กินสักเม็ดหนึ่งไง พอหมอเขียนอย่างนี้กลัวคนคุณเห็นไหมคนป่วยกลัวหมอ
<laughs> ฮะ
คุณสูบบุหรี่ตายลูกมาขอนะพระขอนะ
ฮะ ฮะ
ไม่ให้สูบบุหรี่กินเหล้า
ไม่ให้เออคอยเลิกคอยเลิกคอยเลิก
เพราะหมอก็ให้คุณจะเออคอยเลิกเนี่ยไม่ไม่ไม่ยอมเพราะหมอบอกให้คุณตะกินเหล้านะไม่กี่วันคุณตายคุณเลิกรับรองได้ถึงบ้านเลิก
ฮะ เลิก
เอออันนี้เหมือนกันไม่กินยาเลยอ่ะเช้าเม็ดกลางวันเม็ดเที่ยงเม็ดเนี่ยเย็นเม็ดเนี่ย
ฮะ ไม่ เออ
พอหมอสั่งบอกกินปั๊บแบบทันทีเลย
<laughs> ขอขออีกสักมื้อหนึ่ง
เออพอดีก็เลยตกเบิกไง
เออ
สาวก็เลยบอกว่าขอก่อนนอนสักเม็ดด้วยได้ไหม
เออนะฮะนี่หมอนะว่าด้วยเรื่องหมอนะ
ว่าเรื่องหมอแหละคุณเล่าเรื่องหมอก็ก็ส่งมาเรื่องหมอแหละคุณถนอม
มาเร็วจริงๆนะฮะ
มาเร็วจริงแต่สายลับผมอ่ะ ทันทีเลยครับ
ครับ อ้าวสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายก็เรื่องยำใหญ่การเมือง
ครับ
ยำใหญ่การเมืองของไทยรัฐหน้าสามพูดถึงหัวหน้าพรรคผมแหละเดอะมาร์คอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
ครับ ไปไหนมาล่ะ
ยกขบวนลูกพรรคสิบคนไปทำบุญที่บ้านเกิดของบรรพบุรุษศรีโชคโสภา
ฮะ
ศรีโชคไง
ไปเมืองลาวเหรอ
ลาวสาวจำปาสักศรีโชคมาเชื้อสายเจ้านะ
ล่ะฮะ
เออเจ้าจำปาสักมาก่อนเจ้าแขวงจำปาสัก ตอนนี้ถ้ามาเป็นเจ้าก็เป็นเจ้าหนี้อยู่
อ๋อ
เออเพราะว่าขี้เหนียวเป็นเจ้าหนี้
นะฮะ
แต่ว่าถ้าสุดท้ายก็ผมว่าถ้าไม่มีอะไรตามก็เป็นเจ้ามือไฮโล <laughs> เจ้ามือปกเด้งก็ยังได้อยู่นะศรีโชค
เจ้าแขวงจำปาสักร่วมกับเจ้าอนุวงศ์นะยกมาตีทุ่งสำริดเรานั่นน่ะ
สมัยโน้นแหละ
อ่า
ไปทำบุญที่วัดภูแขวงปากเซจำปาสักประเทศลาว
ครับ
ร่วมห่มผ้าพระธาตุพร้อมด้วยทอดผ้าป่าสามัคคี ขนาดไปถึงยังต่างแดงแฟนคลับยังเหนียวแน่นขอถ่ายรูปชักภาพตลอดทริป ตลอดแถระบอกแถมเที่ยวนี้ในบรรดาลูกพรรคต่างก็ว่างงานยกขบวนกันไปเยอะโอ้ไปเยอะมากเลยสสนี่เพียบเลยแหละ
ไปเยอะไปไปเยอะฮะ
เออทั้งสสศรีสมรรัศมีเลิกเศษสสนี่พุทธิพงศ์คุณหญิงกัลยาโสภณพนิชอาศิปีรมศรีสุภชัยศรีล่าตามกันไปเป็นเพียบเลยอ่ะ
ครับ ครับ
ยกเว้นพวกเราอ่ะคุณถนอมไม่ได้ไป
ยกขยงกันไปนะเนี่ย
อันนี้รำนี่คุณถนอมคุณอภิเดชรำได้หมดนะกินยาดองรำก็ได้
ฮะ
เออแล้วก็โอ้โห กระบอกที่ทรมานที่สุดเนี่ยนะเพลงรู้ไหมเพลงอะไร
เพลงอะไรฮะ
เพลงสารวัน
ยังร้องอยู่นะ
มันมีสารวันถอยหน้าสารวันเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าสารวัน
ครับ
แล้วพอได้สารวันถอยหลังก็ได้
ก็นี่ไงนี่เริ่มเริ่ม
เออ
เริ่มเริ่มย่อลงแล้วนะ
อ่า
อ่า
ไอ้ที่ลำบากสาหัสกันก็สารวันขาเดียวเนี่ยแหละ <laughs> มันบอกให้สารวันยกขา
ฮะ
สารวันยกขายกขายกขาสารวันยกขายืนอยู่ขาเดียวอยู่ตั้งนานกว่าจะ โอ้โหเกือบตายก็บอก
แล้วเพลงนี้เวลาเขาร้องนี่เขาร้องเขาร้องไม่จบอ่ะเขาร้องนาน
นาน
แล้วก็เพิ่มเนื้อเข้าไปเรื่อย
เออมันมีได้ทุกสารวัน
อ่า ครับ
สารวันโก้งโค้งโก้งโค้งโก้งโค้งสารวันเออได้หมดแล้วแต่สารวันอะไร
เออ ได้หมด อ่าเดินหน้าถอยหลังยกแข้งยกขาขาเดียว
อ่า ร้องได้ทั้งคืน
อ่าใช่
ใช่ไหม
ครับ
เออเพราะฉะนั้นถ้าคุณอภิสิทธิ์ก็ไปก็ว่าวัดแทบแตกโอ้นี่แสดงดังไปถึงปากเซ นี่ผมน่าจะไปด้วยคุณตอนไปวัดเรตติ้ง
อ่า วันหลังต้องไปอีกถ้างั้นอ่ะ
ไปหน่อยได้ไหมแล้วก็มาที่นครพนมก็คนก็เยอะ
อ่า ก็ ก็ธรรมดาครับพี่น้องคนลาวเนี่ยเขาจะรู้จักคนไทยที่ปรากฏเป็นข่าวหรือเมื่อคนในละคร
ครับ
เพราะว่าเขาดูทีวีไทยอยู่แล้ว
ฮะ
เขาดูทีวีไทยมากกว่าทีวีลาวนะ
ทีวีไทยน่าดูกว่า
เพราะของเราหลายช่องกว่าของเขาก็มีอยู่ช่องสองทีวีลาวก็มีสองช่องของเขานะ
อ่า ครับ
ที่เป็นของรัฐบาลแล้วก็ทีวีดาวเทียมของเขาอีกลาวลาวสตาร์
อ่าลาวสตาร์
ฮะ
ผมก็ดูอยู่เหมือนกันลาวสตาร์นะ
ก็สนุกดีกันนะเออชอบชอบ
สนุกดีเพลงก็สนุกดี อ่าแต่เขาก็ดูไทยเราก็แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันก็เข้าสู่ประชาคมอาเซียนแล้วนี่คุณถนอม
ครับ
เอซี
ใช่
นี่
ครับ
โอเค
เวลาหมดครับ
หมดแล้วลาไปก่อน
ก็ ฝากสุดท้ายนิดนึง
อะไรอ่ะหนังสืออ่ะ
หนังสือสู่ฝันฟ้าวันใหม่นะครับนอกจากจะที่บลูสกายเราแล้วนะ
ขายอ่ะ อ่า
ที่ศูนย์หนังสือจุฬาไปซื้อได้
คุณเนี่ยมีกุศโลบายยกหนังสือนี้ก็ไม่ตัดเวลาหรอก
ไม่ตัดนะฮะ
เออไม่ตัดตามไม่ขายหนังสือก็ตัดแล้วโอเคลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ <laughs> สวัสดีครับ